หมู่อมาตย์มุขมนตรีพร้อมเพรียง ต่อหน้าท้องพระโรง
ถวายบังคม องค์สมเด็จพระบิดาบัดนี้กล้าหม่อมฉันกลับมากันหมดแล้วหรือพระเจ้าค่ะ
ถวายรายงานแด่พ่อ
กล้าหม่อมฉัน กราบทูลถวายรายงานทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่มีสิ่งเดียวที่ขัดพระทัยพระองค์ท่าน
สิ่งใดกัน
เจ้าแก้ว จับศาสตราวุธออกไปปราบศัตรูเกือบทำให้กล้าหม่อมฉันและทุกคนได้รับพยันอันตรายพระพุทธเจ้าค่ะ
บังอาจ ก่อนที่ยกทัพ กูมีรับสั่งไว้เช่นไร
อยู่เฝ้ากองเสบียงพระเจ้าค่ะ
มึงกล้าขัดคำสั่งกูอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ติดว่ามึงเป็นน้องเขาสุริสงครามแล้วก็ หัวมึงหลุดออกจากบ่าเป็นแน่ จำคำกูไว้ให้มั่น มึงจะเปรียบได้ ก็เหมือนกระพวนที่ผูกข้อเท้า ถ้าพี่มึงไม่ตาย อย่าเสือกดัง
บัดนี้ องค์นรสิงห์ได้เสด็จกลับสู่แผ่นดินแล้วพร้อมด้วยเจ้าพระยาสุรสงคราม ได้กวาดต้อนเฉลย
นรสิงห์ลูกพ่อ
วันนี้ลูกกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
มีพยานอันตรายหรือไม่
ปลอดภัยดีพระเจ้าค่ะ
ติดคุกเส้นนานใช่ไหมลูก
พระเจ้าค่ะ
หนวดเข้าเฟิงเฉียว
ติดคุกมาหลายปี
หากแม้ไม่ได้สุรสงครามเป็นผู้ช่วยเหลือ เจ้าเองคงจะไม่รอดเป็นแน่ บัดเดี๋ยวนี้ มีพวกเฉลยมาด้วยหรือไม่
ขอเดชะฝ่าบาท บัดนี้ข้าพเจ้ารับคำสั่งจากองค์นรสิงห์ ให้จับตัวพญาสุรสงคราม ไปจับตัวพญาปาวิระ และบุรธาบัดนี้นำมาขึ้นเฝ้าแล้วพุทธเจ้าค่ะ
มันอยู่ที่ใด
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวา
ไอ้ทหารชั้นเลว ตายเถอะพวกมึง
ช้า เจ้ากำลังทำสิ่งใดนรสิงห์
ลูกจะฆ่ามัน
ลูกลองดูมันสิว่า สภาพเช่นมัน มีต่างกับสุนัขจนตรอก จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด พอ ถือว่าขอสิลูก โทษตายก็ขอให้ละเว้น โทษเป็น ก็แล้วแต่เจ้าจะพิจารณา
แท้ที่จริงแล้ว ไอ้ทหารชั้นเลวเยี่ยงพวกมึง ไม่ควรได้รับความเมตตาสักนิด โทษตายจะเว้น โทษเป็นกูไม่ให้ สุรสงครามรับคำสั่งกู
พระเจ้าค่ะ
มึงสั่งหน้ามันว่าทรงปัตตภี ขับไล่มันจากแผ่นดินกูไป ไอ้ยา
ไปเสียไอ้ทรราช
นับว่ายังเป็นพระเมตตา ที่ไม่เอาชีวิตข้าพระพุทธเจ้า แต่ฟังให้ดีนะพระเจ้าค่ะ การปล่อยข้าพระพุทธเจ้าไป ก็เปรียบเสมือนปล่อยเสือเข้าป่า ไอ้เสือตัวนี้ถ้ามันแข็งแรงอีกเมื่อไหร่เราก็ ไม่ว่าจะเป็นมึง มึง มึง มึงพวกมึงทั้งหมด ต้องตายสถานเดียวไป
คงจะเป็นเพราะความดีของท่านสุรสงคราม ศึกครั้งนี้เป็นตัวแทนข้า จึงได้มีชัยชนะ ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้าจงรักและภักดีแด่ข้า
เป็นพระมหากรุณาธิคุณข้าพเจ้ายอมพลีชีวิตถวายแด่รัตนบัลลังก์พระเจ้าค่ะ
นลังสรรลูกพ่อ
รับที่เกล้าพระเจ้าค่ะ
มันก็คงถึงเวลาแล้วสินะ ที่พ่อ จะสละรัตนบัลลังก์วังหลวงพร้อมด้วยวังหน้า ให้ลูกทั้งสอง ได้ปกครองแทนพ่อต่อไปนลังสรร เจ้ามีฝีไม้ลายมือ พ่อขอแต่งตั้งให้เจ้า เป็นกษัตริย์ ปกครองวังหน้า ส่วนเจ้านรสิงห์ทรงพระปรีชา ขึ้นเถลิงราชเป็นกษัตริย์ณวังหลวง สืบต่อจากพ่อต่อไป ส่วนเจ้าสุรสงคราม
พระเจ้าค่ะ
จงรักษาความดีประดุจดังเกลือรักษาความเค็ม จำคำข้าไว้ให้มั่น รักข้าเยี่ยงใด ขอให้รักลูกข้าเยี่ยงนั้น ข้าฝากเจ้าด้วย
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญพระเจ้า
ข้ายินดีด้วยนะ
สุรสงคราม บัดนี้ข้าคือประมุขบนพื้นแผ่นดินนี้ ข้าจะปกครองพื้นแผ่นดินนี้ด้วยทศพิธและราชธรรมบัดนี้พวกเจ้า มีความดีและความชอบ ข้าจะบำเหน็จรางวัลให้พักราชการได้3 เดือน3 เดือนหลังจากนี้พักผ่อนได้เต็มที่และกลับมารับใช้ข้านรสิงห์
น้อมรับพระบัญชาทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ มันเหนื่อยแบบนี้นะแก้ว ทำดีนะมันทำยาก แต่ถ้าจะทำชั่วสักครั้งหนึ่ง มันทำง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือซะอีก คนเราถ้าจะดี เราไม่ต้องไปโอ้อวดหรอกแก้ว ว่าเราเป็นคนดี ว่าเราเป็นคนเก่ง เราให้สายตาของคนอื่นเขามองเรา และให้เขาใช้ปากของเขาเอง มาพูดกับเราว่า เออ มึงเนี่ยมันคนดี พี่เคยบอกแก้วกี่ครั้งแล้ว ต้นข้าวต้นใด ที่มากไปด้วยโชค มากไปด้วยคุณประโยชน์ ก็มักจะโน้มกิ่งลงใกล้ดิน หาคุณประโยชน์ได้ แต่หากแม้ต้นข้าวต้นใด ไม่สามารถหาคุณประโยชน์ได้ มันก็มักจะล้อลมเล่นเช่นเจ้า ที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้ พี่ไม่เคยมองเองเป็นกระพวนที่ผูกข้อเท้า แต่พี่อยากให้เอง มีกระพวนผูกข้อเท้าเป็นของตัวเอง จำพี่ไว้นะ ทุกตารางนิ้วที่เขายกให้เรานั่ง มันนิ่มพอสำหรับชีวิตของคนเยี่ยงเรา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง พื้นที่ตรงที่มึงนั่ง มันนั่งแล้วไม่นิ่มก้น หรือไม่นิ่มตูด มึงมันคือเดรัจฉานชน
ให้ตายสิ ทำไมเล่าคนอย่างกูแก้วกล้า พยายามที่จะทำดีแทบตาย มันไม่เคยมีความดีเลย แล้วอีหน้าไหนวะ ที่จะเห็นกู เป็นคนดี
ก็กูนี่ไง ไอ้ชาติกบฏ มึงคงจะไม่กลัวความตาย มึงถึงกล้าเข้ามาตรงนี้ ได้ เดี๋ยวกูจะมอบความตายให้มึง ก่อนมึงจะฆ่ากู ฟังสักนิด กูเคยอยู่อย่างมึง อยู่อย่างไม่มีเกียรติ และยังไง สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็อยากเป็นอิสระ อยากได้รับการยกย่องถ้ามึงอยู่อย่างนี้ จะไม่มีใครเขายกย่องมึง ทำดีผิดที่ ความดีมึงก็ไม่เกิด ถ้ามึงอยากจะใจ ทางเดียว นั่นก็คือมึงต้องเด็ดหัวองค์นรสิงห์ ตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่ซะเอง แล้วเมื่อนั้นน่ะ พี่ชายของมึงไอ้สุรสงครามคนที่ไม่เห็นความดีมึง จะต้องยอมสยบแค่ตีนมึงจำเอาไว้
ในเมื่อทำดี กันไม่ได้ แล้วกูจะไม่ ทำดี จะไป พิฆาตกดขี่ มึงต้องเป็นผี ถูกทิ้ง จะไป พิฆาตตัดคอ แล้วกูจะคอ ไปคิง
บ้าน